เอาเลยนะ สวัสดีครับ พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้นะครับ ในเรื่องแรกนะครับเป็นข้อสั่งการ และก็คำปรารภของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเรื่องแรกการเลือกตั้ง ผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับและก็เมืองพัทยานะครับ นายกรัฐมนตรีขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในการจัดการเลือกตั้งท้องถิ่น เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับและก็เสร็จสิ้น เป็นไปอย่างเรียบร้อยซึ่งเป็นไปตามแนวทางประชาธิปไตยนะครับ เรื่องที่สองนะครับเรื่องน้ำท่วมน้ำหลากท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการกำชับให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเตรียมความพร้อมทั้งคนและอุปกรณ์ รองรับภัยน้ำท่วมที่จะเกิดขึ้น ในพื้นที่ต่างๆนะครับ เรื่องต่อไปนะครับท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการให้กระทรวงวัฒนธรรมและกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา จัดกิจกรรมส่งเสริมกีฬามวยไทยเพื่อส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมไทยและโปรโมททางด้านการท่องเที่ยว นอกจากนั้นแล้วนะครับในเรื่องของการเสวนาถามมาต่อไปนะครับ Battle Thailand นะครับนายกรัฐมนตรีขอให้ทุกหน่วย เร่งสร้างการรับรู้ การดำเนินงานของรัฐบาลที่ก้าวหน้าซึ่งได้มีการนำเสนอในเวทีถามมาต่อไป รวมทั้งให้ปรับวิธีการประชาสัมพันธ์ โดยให้ส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เน้นการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารผ่านช่องทางออนไลน์อย่างน้อยร้อยละห้าสิบ เพื่อสร้างการรับรู้และเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ที่นิยมบริโภคข้อมูลข่าวสารทางออนไลน์ให้กว้าง ขวางยิ่งขึ้นนะครับ เรื่องต่อไปนะครับ นายกพอนายกรัฐมนตรีพอใจความคืบหน้าในการก่อสร้างศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับรวมทั้งการปรับปรุงภูมิทัศน์ สวนเบญจกิติและบริเวณโดยรอบนะครับเพื่อรองรับการประชุมเอเปก ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพในปลายปีนี้ และก็นายกรัฐมนตรีได้ไปตรวจเมื่อวันก่อนนะครับก็มีความก้าวหน้าทุกอย่างก็เรียบร้อยดีนะครับและก็ จะทันต่อการประชุมเอเปกนะครับเรื่องต่อไปนะครับการเข้าร่วมประชุมนิเคอิฟอรัมนะครับ นายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีสุพัฒนพงษ์เลขาสภาพัฒน์และคณะนะครับมีกำหนดการเข้าร่วมประชุมนิเคอิฟอรัมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับตามคำเชิญของบริษัทนิเคอิซึ่งเป็นสื่อรายใหญ่และมีอิทธิพลมากในกลุ่มนักธุรกิจญี่ปุ่น นายกรัฐมนตรีจะใช้โอกาสนี้นะครับในการแสดงวิสัยทัศน์ของไทยในการรับมือกับความท้าทาย และความชะงักงันของภูมิภาคเอเชีย และไทยนะครับและก็ การก้าวข้ามสถานการณ์ความท้าทายเหล่านี้โดยทุกฝ่ายต้องทำงานร่วมกัน เพื่อภูมิภาคเอเชียที่ยังคงเข้มแข็งต่อไปนะครับ เรื่องต่อไปนะครับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพื่อพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ที่จะเกิดขึ้นในวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันพุธ ที่หนึ่ง มิถุนายนนะครับ และพฤหัสที่สองมิถุนายนนะครับโดยมีการกำหนดพิจารณางบประมาณนะครับทำให้การประชุมครม.สัปดาห์หน้าได้เลื่อนมาประชุมในวันที่ วันจันทร์ที่ สามสิบ พฤษภาคมนะครับ ไปดูมติครม.ที่สำคัญนะครับเรื่องแรกนะครับ คณะรัฐมนตรีอนุมัติให้กรมธนารักษ์และบริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์จำกัดนะครับดำเนินโครงการ ที่พักผู้สูงอายุรามาธนารักษ์บนที่ดินราชพัสดุที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับบนเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบ ไร่ กรอบวงเงินก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้าจุด เก้าสามสี่ ล้านบาทนะครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุนะครับมีที่พักอาศัยพร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่เหมาะสมสำหรับการดำรงชีวิต รวมทั้งยังเป็นการพัฒนาและก็ใช้ประโยชน์ จากที่ดินราชพัสดุที่ว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดประกอบไปด้วยอาคารที่พักอาศัยนะครับแปดชั้นจำนวนเจ็ดอาคาร มีห้องพักรวมทั้งสิ้นเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดห้องนะครับ มีอาคารในบริการส่วนกลางนะครับพร้อมสระว่ายน้ำสำหรับผู้สูงอายุ รวมทั้งอาคารสำนักงานและพื้นที่พาณิชย์พื้นที่ใช้สอยประมาณ สี่พัน ตารางเมตรนะครับ จะเริ่มดำเนินการก่อสร้างโครงการเมื่อมีผู้เช่าพักทั้งหมดเท่านั้นนะครับปัจจุบันนี้มีผู้สูงอายุนะครับจองสิทธิ์เช่าห้องพักแล้วจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสิบ รายนะครับ โดยผู้สูงอายุที่เข้าร่วมโครงการ จะได้รับสิทธิประโยชน์สิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับเช่น สิทธิการพักอาศัย สามสิบ ปีนะครับสิทธิประโยชน์ด้านสุขภาพนะครับ สุขภาพนะครับ และก็มีรายได้หลังเกษียณอย่างน้อย สามหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ โดยอาจจะเป็นรายได้โดยตรงของผู้สูงอายุ เช่นเงินบำนาญหรือ เงินสนับสนุนจากบุตรหลานก็ได้นะครับ และก็มีสิทธิประโยชน์ด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะว่ามี ห้องพยาบาลโรงพยาบาลอยู่ในแถวนั้นด้วยนะครับ เรื่องต่อไปนะครับ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการแนวทางการปรับปรุง ระยะเวลาการพิจารณาอนุญาตและการทบทวนกฎหมายตามพรบการอำนวยความสะดวก พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ เพื่อให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยไปดำเนินการนะครับ มุ่งตอบโจทย์ผู้ประกอบการและก็ความต้องการของประชาชนให้รับความสะดวกรวดเร็ว ในการติดต่อขอรับบริการจากภาครัฐนะครับ โดยแบ่งกลุ่ม กระบวนงานเป็นสองกลุ่มนะครับ หนึ่งกลุ่มกระบวนงานที่มีผลกระทบสูงนะครับ เช่นการขอใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงาน ผู้นำของเข้า ผู้นำส่งออก ผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมนะครับ การจัดหา คนงานทำงานในประเทศ และการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับ โดยมีเป้าหมายให้หน่วยงานของรัฐทบทวนกระบวนการและปรับลด ระยะเวลาการดำเนินการลงไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบนะครับ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองนะครับ กลุ่มกระบวนการทั่วไปนะครับ เช่นการขออนุญาตการจดทะเบียนหรือการแจ้งที่มีกฎหมาย หรือกำหนดให้ต้องขออนุญาตมีเป้าหมายให้หน่วยงานของรัฐนะครับ เสนอ กระบวนงานที่สามารถปรับลดระยะเวลาดำเนินการลงร้อยละ สามสิบถึงห้าสิบ ดำเนินการภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับแนวทางการปรับปรุงระยะเวลาพิจารณาใบอนุญาตนั้น เช่นการยุบเลิกยุบรวมขั้นตอนที่ไม่จำเป็นนะครับ เชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างหน่วยงานนะครับ การทบทวนและปรับปรุงกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการบริการของหน่วยงานภาครัฐนะครับ แนวทางการทบทวนกฎหมายเพื่อปรับปรุงกระบวนการพิจารณาอนุญาตนะครับ เช่นกฎหมายที่มีความซ้ำซ้อน กันหลายหน่วยงานนะครับ ปรับปรุงขั้นตอน นำระบบอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในการบริการนะครับ ทั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการลดขั้นตอนและระยะเวลาในการอนุญาตของหน่วยงานภาครัฐนะครับ ตั้งแต่การยื่นเอกสารการพิจารณาอนุญาต การลงนามการกำหนดมาตรฐานระยะเวลาให้บริการให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้กำชับเลยนะครับ ว่าให้ส่วนราชการเนี่ยที่ บางหน่วยงานราชการเนี่ยได้ทำได้ดีแล้วนะครับ ก็ทำต่อไปนะครับ ส่วนหน่วยงานราชการที่ยังล่าช้าอยู่นะครับ ก็ ให้ไปเร่งดำเนินการให้เสร็จภายในหนึ่งเดือนนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องสุดท้ายท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ได้รายงานในครม.นะครับ ปฏิเสธกรณีที่มีการกล่าวหาว่าท่านรัฐมนตรีอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการวัตถุอันตรายนะครับ หมกเม็ดยกเลิกการแบนสองสารอันตราย คือพาราควอตและ คลอไพริฟอสรีฟอสนะครับ ซึ่งท่านก็ยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงนะครับคณะกรรมการวัตถุอันตรายได้มีหนังสือไปยังกระทรวงสาธารณสุขนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อขอความเห็นนะครับโดยทั้งสองกระทรวงก็มีความเห็นว่าสารพิษดังกล่าวยังเป็นอันตรายต่อสุขภาพห้ามใช้ต่อไปซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมก็เห็นด้วยนะครับ
มติคณะรัฐมนตรีเรื่องต่อมาเป็นโครงการใหญ่ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือว่ากฟผ.นั่นเองนะคะ วันนี้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยดำเนินการก่อสร้างและติดตั้งโรงไฟฟ้าแม่เมาะเพื่อทดแทนเครื่องที่ แปด และ เก้า ซึ่งจะถูกปลดออกจากระบบการผลิตไฟฟ้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ซึ่งการติดตั้งโรงไฟฟ้าแม่เมาะทดแทนเครื่องที่ แปด เก้า นี้ก็จะมีขนาดกำลังการผลิตไฟฟ้านะคะ อยู่ที่ หกร้อย เมกะวัตต์ พร้อมระบบส่งไฟฟ้า โครงการนี้วงเงินรวม สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทค่ะ เพื่อให้เกิดความมั่นคงในการผลิตกระแสไฟฟ้า รองรับความต้องการในพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยค่ะ สำหรับกรอบวงเงิน สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทนี้ ครม.ให้ใช้งบประมาณจากแหล่งรายได้ของกฟผ.เป็นแหล่งแรกก่อนนะคะ หากไม่พอทางกระทรวงการคลังก็จะช่วยเรื่องของการจัดหาเงินกู้ตามความเหมาะสม โดยที่กระทรวงการคลังจะไม่ค้ำประกันค่ะ โครงการ ก่อสร้างและติดตั้งโรงไฟฟ้าแม่เมาะทดแทนเครื่องที่ แปด ที่ เก้า นะคะ ขยายความนิดนึงก็ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง ก็จะเป็นพื้นที่ของ เอ่อการผลิตกระแสไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าแม่เมาะอยู่แล้วนะคะ ใช้เนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ไร่ค่ะ อยู่ในขอบเขตพื้นที่ของกฟผ.ซึ่งได้รับอนุญาตให้ใช้ประโยชน์จากกรมป่าไม้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ค่ะ และโครงการติดตั้งเครื่องทดแทนตรงนี้นะคะ ก็จะมีประสิทธิภาพเฉลี่ยต่อตลอดอายุการเดินเครื่องระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีค่ะ ส่วนคำถามที่ว่าการติดตั้งโรงไฟฟ้าแม่แม่เมาะทดแทนเครื่องที่ แปด ที่ เก้า นี้จะทำให้กระทบต่อเป้าหมายการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นศูนย์หรือเปล่า เพราะว่ารัฐบาลตั้งเป้าให้การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นศูนย์ในปีคศสองพันเจ็ดสิบ นั้นก็ต้องยืนยันว่าจะไม่กระทบนะคะ เพราะว่าโครงการนี้ได้ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยค่ะ เช่นเครื่องผลิตไอน้ำแรงดันเหนือวิกฤต ซึ่งสามารถผลิตไอน้ำได้ดีด้วยอุณหภูมิและแรงดันที่สูงขึ้น ก็จะทำให้ประสิทธิการเผาไหม้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และก็ทำให้ปริมาณถ่านหินลดลง มีประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้าได้มากขึ้นด้วยนะคะ รวมถึงกฟผ.ก็จะติดตั้งระบบควบคุมการปล่อยมลพิษทางอากาศจากโรงไฟฟ้าให้อยู่ในค่ามาตรฐาน เพราะฉะนั้นเป้าหมายในเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็เดินหน้าได้อย่างแน่นอนค่ะ เรื่องที่สองค่ะเป็นเรื่องของกฎหมายที่รัฐบาลมองภาพไปในระยะยาว มุ่งสู่การขับเคลื่อนการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องมีการออกกฎหมายว่าด้วยเศรษฐกิจแพลตฟอร์ม ซึ่งวันนี้ในทางสำนักงานขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ ยุทธศาสตร์ชาติและการสร้างความสามัคคีปรองดอง หรือที่เรียกสั้นๆว่าสำนักงานปยปนี้ก็ได้เสนอหลักการกฎหมายว่าด้วยเศรษฐกิจแพลตฟอร์มให้ครม.ได้รับทราบค่ะ ซึ่งหลักการของกฎหมายว่าด้วยเศรษฐกิจแพลตฟอร์มที่ครม.รับทราบในครั้งนี้นะคะ ก็จะประกอบด้วย สิบ หลักการด้วยกันค่ะ เช่นนะคะ ขอยกตัวอย่างในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวจะส่งให้ผู้สื่อข่าวค่ะ หลักการแรกนะคะ วัตถุประสงค์ของกฎหมายว่าด้วยเศรษฐกิจแพลตฟอร์มนั้นต้องการให้ ผู้ประกอบธุรกิจแพลตฟอร์มให้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลอย่างเหมาะสม ผู้ใช้บริการหรือผู้บริโภค แพลตฟอร์มต่างๆนั้นได้รับการคุ้มครองสิทธิ์ในการใช้บริการแพลตฟอร์มค่ะ ซึ่งก็จะแบ่งเป็น ห้า กลุ่มนะคะ คนที่จะได้รับการคุ้มครองหรือคนที่จะต้องปฏิบัติตาม กฎหมายว่าด้วยเศรษฐกิจแพลตฟอร์มนี้คือ หนึ่ง ผู้ให้บริการตัวกลาง สอง ผู้ให้บริการรับฝากข้อมูล สาม ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มอย่างเช่น Shopee หรือ Lazada นะคะ สี่ ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ เช่น ซี พี หรือว่า Lotus ห้า ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มที่มีอำนาจในการควบคุมค่ะ อีกหลักการหนึ่งที่น่าสนใจนะคะคือ ผู้ประกอบธุรกิจ ที่เป็นผู้ให้บริการแพลตฟอร์มและผู้ให้บริการแพลตฟอร์มขนาดใหญ่นั้นจะต้องกำหนดหน้าที่และมาตรการป้องกันการเกิดการกระทำผิดและความเสียหายขึ้นบนแพลตฟอร์มต่างๆ อีกหลักการหนึ่งเช่น การรับรองผู้แจ้งเบาะแสการกระทำความผิดให้หน่วยงานกำกับดูแล มีการ รับสมัครการตรวจสอบและรับรองผู้แจ้งเบาะแสของการกระทำผิดนั้นๆค่ะ แต่ณตรงนี้ยังไม่เป็นกฎหมายนะคะ เป็นเพียงแค่การรับทราบกฎหมาย เอ่อ หลักการของกฎหมายไปก่อนโดยที่คณะรัฐมนตรีให้สำนักงานขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศร่วมกับกระทรวงดิจิทัลเนี่ยไป เอ่อทำหน้าที่เป็นเจ้าของร่างกฎหมายด้วยร่วมกันค่ะ แล้วก็จะต้องไปดำเนินการรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย วิเคราะห์ผลที่จะเกิดขึ้นจากหลักการของกฎหมายว่าด้วยเศรษฐกิจแพลตฟอร์มตรงนี้ ก่อนที่จะนำเข้าสู่คณะกรรมการพัฒนากฎหมายเพื่อจัดทำร่างกฎหมายขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ เรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องแต่งตั้งนะคะ วัน วันนี้ก็มีแต่งตั้งใน ในหลายตำแหน่งด้วยกัน แต่ว่าไม่ใช่เอ่อ ตำแหน่งที่เอ่อใหญ่มากนักนะคะส่วนตำแหน่งที่ใกล้เกี่ยวข้องกับ ประชาชนก็อย่างเช่นของคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาตินะคะก็คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิประกอบด้วยท่านแรกคือพระพรหมบัณฑิตนะคะท่านประยูรธรรมจิตโตซึ่งคณะกรรมการมีทั้งหมดสิบท่าน อีกคณะกรรมการหนึ่งก็คือคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบแห่งชาติค่ะซึ่งคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ มีทั้งหมดเก้าท่านนะคะคุณหมอประกิตวาทีสาธกกิจก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการด้วยแล้วก็มีคุณปนัดดาวงผู้ดีอันนี้ก็จะเป็นคณะกรรมการเป็นกรรมการซึ่งอยู่ในด้านที่เกี่ยวข้องกับ การทำประโยชน์ในการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบค่ะส่วน ตำแหน่งอื่นๆเดี๋ยวจะส่งให้สื่อมวลชนทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ไม่ทราบมีอะไรสอบถามไหมครับ เอ่อเมื่อกี้ท่านนายกได้ได้ตอบไปแล้วนะครับว่า กำลังให้กระทรวงการคลังและกระทรวงและก็สภาพัฒน์กำลังพิจารณาอยู่ครับ เมื่อกี้ท่านนายกได้ตอบตรง ตอนให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะครับ ยังยังครับยังยังยังครับกำลังดูอยู่ครับยังไม่ได้นำเข้าสู่ครม.นะครับ
เป็นแค่เรื่องรับทราบผลการประชุมของสบสครั้งที่แล้วเท่านั้นค่ะ
ยังยังครับยังยังฮะยัง
ต่อต่ออายุเขาต่อ
เอ่อมีครับมีครับต่อแล้วครับ ครับใช่ครับ
ไปที่ฟอรัมของท่านนายกนะครับเป็นการที่ไปร่วมของทีมเศรษฐกิจรัฐบาลด้วยใช่ไหมครับว่ามีมีหลายท่านเลย คือนอกจากที่นายกจะแสดงวิสัยทัศน์แล้วเรื่องจะเป็นเรื่องของการคุยเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรบ้างครับ
คงคงมีในเรื่องของของ การเชิญชวนนักลงทุนญี่ปุ่นมาร่วมลงทุนในเมืองไทยด้วยนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ก็ได้เชิญท่านรองนายกสุพัฒนพงศ์นะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีคลังเลขาสภาพัฒน์ไปด้วยนะครับแล้วก็แล้วก็มี ช่วงหนึ่งที่มีเจอกับทีมไทยแลนด์นะครับก็คงมีการคุยกันเรื่องการเชิญนักลงทุนชาวญี่ปุ่นนะครับมาลงทุนในเมืองไทยนะครับ ขอบคุณนะครับ คือคือผมว่าเรื่อง คงไม่ไม่ถึงขนาดโรดโชว์นะครับแต่เพราะว่ามีเป้าหมายหลักอยู่แล้วนะครับว่าเราไปร่วมประชุมตามที่นิเคอิเชิญนะครับ แต่ว่าในส่วนของการเชิญชวนหรือดึงดูดนักลงทุนเนี่ยเป็นนโยบายหลักของท่านนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วนะครับท่านก็ไปแล้วคงได้หลายงานนะครับครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ